คณะครูทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูได้มีโอกาส นะคะ ได้มากล่าว ลานักเรียนเนื่องจากครบอายุราชการที่จะเกษียณอายุแล้วนะคะ ครู ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูล วันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2543 นะคะ ถ้านับรวมถึง ปีพ.ศ. 2567 คุณครูอยู่ที่นี่ 24 ปีนะคะ ช่วงนี้ที่นักเรียนจะเรียนกับครูก็จะมีพบปะบ้าง ก็จะเป็นนักเรียนชั้นป.4 แต่ที่เรียนกับคุณครูเต็มๆก็คือ ตลอดปีการศึกษานะคะ ก็คือนักเรียนที่อยู่ในระดับชั้นป.5 กับป.6 นะคะ ส่วนของตัวคุณครูแล้ว นักเรียนระดับชั้นป.5 กับป.4 เนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะมีการผูกพันกับครูเป็นอย่างยิ่งนะคะ อีกส่วนหนึ่ง ก็จะ ชอบพูดกันว่าวิชาคณิตศาสตร์นั้นเป็นวิชานรกนะคะ เพราะว่าครูเคี่ยวเข็น นะคะ เคี่ยวเข็นแล้วก็ทั้งระเบียบวินัยไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือ การทำงานส่ง นะคะ สิ่งต่างๆที่ครู ได้สั่งสอนนักเรียนไปหรือมีใบงานไปนั่นก็คือความตั้งใจ ที่จะให้นักเรียนได้ฝึกประสบการณ์ เพื่อที่จะนำความรู้ จากใบงานจากแบบฝึกหัดไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือในอนาคตต่อไปนะคะ จริงๆแล้วการที่คุณครูเคี่ยวเข็น แล้วก็ ดูแลนักเรียนเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการความเป็นระเบียบวินัย หรือการทำงานความเป็นระเบียบต่างๆ ก็คือความมุ่งหวัง ความคาดหวัง ความเจตนาดี ที่ตั้งใจที่จะสั่งสอนนักเรียนให้เป็นพลเมืองดีของชาตินะคะ แล้วก็ตั้งใจที่จะให้นักเรียนสั่งสมเอาความรู้ต่างๆ ไปใช้ในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพ นะคะ หรือ การเลือกอาชีพที่ตัวเองจะดำรงชีวิตในอนาคตต่อไปนะคะ ซึ่ง นักเรียนก็จะเห็นจากเพจของโรงเรียนนะคะ คุณครูเป็นครูประจำชั้นของ วิศวะคนหนึ่ง เป็นครูประจำชั้นเมื่อปีพ.ศ. 2549 ได้เข้ามาเม้น นะคะ ครูก็มีความภาคภูมิใจ และอีกคนหนึ่งก็เป็นครูภาษาไทยเข้ามาเม้นนะคะ ครูมีความภาคภูมิใจที่ลูกศิษย์ ประสบความสำเร็จ ลูกศิษย์ที่อยู่ณตอนนี้ครูก็คาดหวังค่ะว่านักเรียนจะเอาความรู้ต่างๆที่คุณครูมอบให้ ไปเลือกอาชีพที่ตัวเองชอบ ไปดำรงชีวิตให้เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ เป็นคนดีของสังคม และที่สำคัญก็คือนักเรียนประสบความสำเร็จ และก็ เป็นคนดีของพ่อแม่นะคะ ก็ขอให้นักเรียน ตั้งใจเรียน ตามจุดประสงค์ความที่นักเรียนตามที่นักเรียนมุ่งหมายนะคะ ครูก็ไม่มีอะไรมาก นะคะ จริงๆแล้วทุกอย่างที่สั่งสอนนักเรียนไปก็คือความหวังดี นะคะ ความดีแล้วก็ต้องการที่จะ ส่งให้นักเรียนเป็นพลเมืองดีต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอ ขอบพระคุณ คณะผู้บริหาร คณะครู รวมทั้งหัวหน้างานบริหารทั่วไปที่ได้จัดวันนี้ให้นะคะ ดิฉันมีความผูกพันกับโรงเรียนนี้มานานถึง 24 ปี และการทำงานก็รับผิดชอบหน้าที่หลายอย่างค่ะ เริ่มตั้งแต่เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ จัดทำหลักสูตรการวัดผลประเมินผลของโรงเรียน จัดทำหลักสูตรคณิตศาสตร์ เป็นหัวหน้างบประมาณ ทำหน้าที่การเงินในส่วนของเบิกค่าเล่าเรียนบุตรค่ารักษาพยาบาล และให้คำปรึกษากับน้องๆในด้าน การเงินหลายท่านนะคะ สุดท้ายนี้ มีอะไรที่ดิฉันได้ล่วงเกินไม่ว่าจะเป็นกายวาจาหรือใจ ทั้งเจตนาและไม่เจตนา ดิฉันก็ขอ อโหสิกรรมคณะครูไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ